สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งครับหากพูดถึงกองทัพไทย คุณนึกถึงอะไรบ้างครับ รถถัง เครื่องบินรบ หรือเรือรบที่สง่างาม ภายใต้ความสงบสุขที่เราเห็นกองทัพไทยของเราได้สั่งสมแสนยานุภาพ และพัฒนาขีดความสามารถมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติวันนี้ เราจะพาคุณเจาะลึกไปในโลกของสุดยอดอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ประจำการอยู่ในกองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นอาวุธประจำกายของทหารหาญไปจนถึงยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ถือเป็นหัวใจของอำนาจทางการทหารพร้อมทั้งวิเคราะห์บทบาท และความสำคัญในเวทีภูมิภาคติดตามชมกันได้เลยครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทย ได้วางรากฐานนโยบาย ด้านความมั่นคงที่เน้นการพึ่งพาตนเอง และสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคการจัดหาแอร์และพัฒนายุทโธปกรณ์จึงไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธเท่านั้น แต่เป็นการเสริมสร้างศักยภาพ เพื่อป้องกันตนเองรักษาผลประโยชน์ของชาติ และสนับสนุนภารกิจด้านสันติภาพการคัดเลือกอาวุธแต่ละชิ้น จึงต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งในแง่ของเทคโนโลยีงบประมาณ และความเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ รวมถึงยุทธศาสตร์การป้องกันของไทยที่ปรับเปลี่ยนไปตาม สถานการณ์โลกทำให้เราเห็นการผสมผสานอาวุธจากหลายประเทศชั้นนำ ซึ่งสะท้อนถึงความยืดหยุ่น และความเป็นกลางของเราได้เป็นอย่างดีมาเริ่มกันที่กองทัพบก ครับหัวใจสำคัญของกองทัพบกคือหน่วย ยานเกราะและกำลังพลพื้นดินแน่นอนว่า เราต้องพูดถึงรถถังหลัก รถถังรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพบกคือรถถัง วี ที สี่ จากประเทศจีนที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำ และเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งนอกจากนี้ เรายังมีรถถัง โอ พี แอล ที เอ็ม จากยูเครนที่เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญรวมถึงรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม และ Stingray จากสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ทันสมัยอยู่เสมอรถถังเหล่านี้ มีบทบาทสำคัญในการโจมตีภาคพื้น ดินและเป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศ ส่วนยานเกราะสำหรับลำเลียงพลและปฏิบัติการรบเรามียานเกราะล้อยางสไตรเกอร์จากสหรัฐที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว และความเร็วในการเคลื่อนที่บนถนนรวมถึงยานเกราะ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง จากยูเครน และยานเกราะ First Wind ที่ผลิต โดยบริษัทไทยเอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเราในด้านปืนใหญ่ เรามีปืนใหญ่อัตจรแอตเมอร์ส สองพัน จากอิสราเอลที่มีความแม่นยำสูง และเคลื่อนที่ได้รวดเร็วรวมถึงปืนใหญ่ จี เอช เอ็น สี่สิบห้า จากออสเตรียที่เป็นที่ยอมรับในเรื่องของระยะยิง และความน่าเชื่อถือยุทโธปกรณ์เหล่านี้ ล้วนเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสนับสนุนการรบภาคผืน พ้นดินถัดมาที่กองทัพเรือ ครับผู้พิทักษ์น่านน้ำไทยกองทัพเรือ ได้มีการพัฒนากำลังรบทางเรืออย่างต่อเนื่อง โดยมีเรือฟริเกต เป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันภัยทางทะเลเรือฟริเกตชุดล่าสุดคือเรือหลวงภูมิพดุลลอยดุลเดชที่มีเทคโนโลยีจากเกาหลีใต้มาพร้อมระบบตรวจจับ และอาวุธที่ทันสมัยสามารถรับมือได้ทั้งภัยคุกคามทางอากาศผิวน้ำ และใต้น้ำนอกจากนี้ เรายังมีเรือฟริเกตชุดเรือหลวงนเรศ และเรือหลวงตากสินที่แม้จะเป็นเรือเก่า แต่ก็ได้รับการปรับปรุงระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพประเด็นที่คนพูดถึงกันมากคือเรือดำน้ำครับแม้โครงการเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ยู เอ็น Class จากจีน จะยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการจัดหา แต่ความจำเป็นในการมีเรือดำน้ำสำหรับกองทัพเรือไทยนั้นถูกมองว่าสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศทางทะเลการลาดตระเวน และการป้องปรามในภูมิภาคอันดามันและอ่าวไทย และเรายังมีเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ เช่นเรือหลวงอ่างทองที่มีบทบาทสำคัญไม่เพียงแค่ในภารกิจทางทหาร แต่ยังรวมถึงภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการขนส่งกำลังพล และยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ในการปฏิบัติการต่างๆ อีกด้วยมาถึงกองทัพอากาศ ครับผู้พิทักษ์น่านฟ้าไทยหัวใจหลักของกองทัพอากาศคือ เครื่องบินรบที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพเรามีเครื่องบินขับไล่แบบ เจ เอส สามสิบเก้า Gripen C D จากสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ นอกจากนี้เรายังมี เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการอัปเกรดให้มีความสามารถใกล้เคียงกับ เอฟ สิบหก Block ห้าสิบ และ ห้าสิบสอง และเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ที เอช ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีอายุการใช้งานและสมรรถนะที่ดีขึ้น ทำให้ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องน่านฟ้าของเราในส่วนของเครื่องบินสนับสนุน เรามีเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศซอบ สามร้อยสี่สิบ อิริไอที่เปรียบเสมือนดวงตาบนท้องฟ้า ช่วยในการตรวจจับ และควบคุมการรบทางอากาศ และในยุคปัจจุบันอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน ก็กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้นทั้งในการลาดตระเวนการ เฝ้าระวังและอนาคตอาจรวมถึงการโจมตี ซึ่งกองทัพอากาศไทย ก็มีการจัดหาและพัฒนาโดรนหลายรุ่นรวมถึงโครงการโดรนที่พัฒนาในประเทศอย่างอรุณ อีกด้วยนอกจากอาวุธหลักของแต่ละเหล่าทัพแล้ว เรายังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเช่นระบบขีปนาวุธ อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ จากสวีเดนที่ใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ และระบบขีปนาวุธ คิว ดับเบิลยู สิบแปด จากจีนที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามจากอากาศยานได้เป็นอย่างดีที่น่าจับตาไม่แพ้กันคือ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ที่กำลังก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดเราไม่ได้เป็นเพียง ผู้ซื้ออาวุธอีกต่อไป แต่เริ่มมีการวิจัยพัฒนาและผลิตยุทโธปกรณ์เองมากขึ้นไม่ว่า จะเป็นยานเกราะ First Win ปืนเล็กยาวปืนใหญ่บางส่วน และโดรนซึ่งการพึ่งพาตนเองนี้ไม่เพียง แต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายแต่ยังสร้างงานสร้างองค์ความรู้ และเสริมสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีให้กับประเทศในระยะยาวการมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และหลากหลายไม่เพียงแค่เป็นการ เสริมสร้างความมั่นคงของชาติเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความน่าเชื่อถือ และสถานะของไทยในภูมิภาคช่วยในการถ่วงดุลอำนาจ และรักษาผลประโยชน์ของชาติในเวทีระหว่างประเทศได้เป็นอะย่างดีในแง่ของเศรษฐกิจการจัดซื้อ และพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์มีส่วนในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม ภายในประเทศสร้างงาน และถ่ายทอดเทคโนโลยี แต่ก็ต้องมีการบริหารจัดการงบประมาณอย่างรอบคอบ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และไม่เป็นภาระแก่ประชาชนมากเกินไปมองไปข้างหน้าอนาคตของยุทโธปกรณ์ไทย จะต้องก้าวให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจะได้เห็นการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ระบบสงครามไซเบอร์ และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการรบยุคใหม่การลดการพึ่งพาต่างชาติอีและการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยตนเองจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน และการเลือกสรรอาวุธที่เหมาะสมกับภัยคุกคามในอนาคต จะเป็นความท้าทายที่กองทัพไทยต้องเผชิญ และปรับตัวอยู่เสมอสรุปแล้วแสนยานุภาพของกองทัพไทยที่เราได้เห็นกันในวันนี้ ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่แต่กำลังพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อ ให้มั่นใจว่าประเทศไทยของเราจะยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง และปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างเต็มภาคภูมิ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับกองทัพไทยมากขึ้นนะครับ หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดข้อมูลที่น่าสนใจในตอนต่อไปวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ หากพูดถึงกองทัพไทย คุณนึกถึงอะไรบ้างครับ รถถัง เครื่องบินรบ หรือเรือรบที่สง่างาม ภายใต้ความสงบสุขที่เราเห็นกองทัพไทยของเราได้สั่งสมแสนยานุภาพ และพัฒนาขีดความสามารถมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติวันนี้ เราจะพาคุณเจาะลึกไปในโลกของสุดยอดอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ประจำการอยู่ในกองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นอาวุธประจำกายของทหารหาญไปจนถึงยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ถือเป็นหัวใจของอำนาจทางการทหารพร้อมทั้งวิเคราะห์บทบาท และความสำคัญในเวทีภูมิภาคติดตามชมกันได้เลยครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทย ได้วางรากฐานนโยบาย ด้านความมั่นคงที่เน้นการพึ่งพาตนเอง และสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคการจัดหาแอร์และพัฒนายุทโธปกรณ์จึงไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธเท่านั้น แต่เป็นการเสริมสร้างศักยภาพ เพื่อป้องกันตนเองรักษาผลประโยชน์ของชาติ และสนับสนุนภารกิจด้านสันติภาพการคัดเลือกอาวุธแต่ละชิ้น จึงต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งในแง่ของเทคโนโลยีงบประมาณ และความเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ รวมถึงยุทธศาสตร์การป้องกันของไทยที่ปรับเปลี่ยนไปตาม สถานการณ์โลกทำให้เราเห็นการผสมผสานอาวุธจากหลายประเทศชั้นนำ ซึ่งสะท้อนถึงความยืดหยุ่น และความเป็นกลางของเราได้เป็นอย่างดีมาเริ่มกันที่กองทัพบก ครับหัวใจสำคัญของกองทัพบกคือหน่วย ยานเกราะและกำลังพลพื้นดินแน่นอนว่า เราต้องพูดถึงรถถังหลัก รถถังรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพบกคือรถถัง วี ที สี่ จากประเทศจีนที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำ และเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งนอกจากนี้ เรายังมีรถถัง โอ พี แอล ที เอ็ม จากยูเครนที่เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญรวมถึงรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม และ Stingray จากสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ทันสมัยอยู่เสมอรถถังเหล่านี้ มีบทบาทสำคัญในการโจมตีภาคพื้น ดินและเป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศ ส่วนยานเกราะสำหรับลำเลียงพลและปฏิบัติการรบเรามียานเกราะล้อยางสไตรเกอร์จากสหรัฐที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว และความเร็วในการเคลื่อนที่บนถนนรวมถึงยานเกราะ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง จากยูเครน และยานเกราะ First Wind ที่ผลิต โดยบริษัทไทยเอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเราในด้านปืนใหญ่ เรามีปืนใหญ่อัตจร แอตเมอร์ส สองพัน จากอิสราเอลที่มีความแม่นยำสูง และเคลื่อนที่ได้รวดเร็วรวมถึงปืนใหญ่ จี เอช เอ็น สี่สิบห้า จากออสเตรียที่เป็นที่ยอมรับในเรื่องของระยะยิง และความน่าเชื่อถือยุทโธปกรณ์เหล่านี้ ล้วนเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสนับสนุนการรบภาคผืน พ้นดินถัดมาที่กองทัพเรือ ครับผู้พิทักษ์น่านน้ำไทยกองทัพเรือ ได้มีการพัฒนากำลังรบทางเรืออย่างต่อเนื่อง โดยมีเรือฟริเกตเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันภัยทางทะเลเรือฟริเกตชุดล่าสุดคือเรือหลวงภูมิพดุลอยดุลเดชที่มีเทคโนโลยีจากเกาหลีใต้มาพร้อมระบบตรวจจับและอาวุธที่ทันสมัยสามารถรับมือได้ทั้งภัยคุกคามทางอากาศผิวน้ำ และใต้น้ำนอกจากนี้ เรายังมีเรือฟริเกตชุดเรือหลวงนเรศ และเรือหลวงตากสินที่แม้จะเป็นเรือเก่าแต่ก็ได้รับการปรับปรุงระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยอยู่เสมอเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพประเด็นที่คนพูดถึงกันมากคือเรือดำน้ำครับแม้โครงการเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ยู เอ็น Class จากจีนจะยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการจัดหาแต่ความจำเป็นในการมีเรือดำน้ำสำหรับกองทัพเรือไทยนั้นถูกมองว่าสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศทางทะเลการลาดตระเวน และการป้องปรามในภูมิภาคอันดามันและอ่าวไทยและเรายังมีเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่เช่นเรือหลวงอ่างทองที่มีบทบาทสำคัญไม่เพียงแค่ในภารกิจทางทหาร แต่ยังรวมถึงภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการขนส่งกำลังพล และยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ในการปฏิบัติการต่างๆอีกด้วยมาถึงกองทัพอากาศ ครับผู้พิทักษ์น่านฟ้าไทยหัวใจหลักของกองทัพอากาศคือเครื่องบินรบที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพเรามีเครื่องบินขับไล่แบบ เจ เอส สามสิบเก้า Gripen C ดี จากสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบป้องกันภัยทางอากาศนอกจากนี้เรายังมีเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการอัปเกรดให้มีความสามารถใกล้เคียงกับ เอฟ สิบหก Block ห้าสิบ และ ห้าสิบสอง และเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ที เอช ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีอายุการใช้งานและสมรรถนะที่ดีขึ้น ทำให้ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องน่านฟ้าของเราในส่วนของเครื่องบินสนับสนุนเรามีเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศซอบสามร้อยสี่สิบ อิริไอที่เปรียบเสมือนดวงตาบนท้องฟ้า ช่วยในการตรวจจับ และควบคุมการรบทางอากาศ และในยุคปัจจุบันอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ก็กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้นทั้งในการลาดตระเวนการเฝ้าระวังและอนาคตอาจรวมถึงการโจมตี ซึ่งกองทัพอากาศไทยก็มีการจัดหาและพัฒนาโดรนหลายรุ่นรวมถึงโครงการโดรนที่พัฒนาในประเทศอย่างอรุณอีกด้วยนอกจากอาวุธหลักของแต่ละเหล่าทัพแล้วเรายังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเช่นระบบขีปนาวุธ อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ จากสวีเดนที่ใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ และระบบขีปนาวุธ คิว ดับเบิลยู สิบแปด จากจีนที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามจากอากาศยานได้เป็นอย่างดีที่น่าจับตาไม่แพ้กันคือ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ที่กำลังก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดเราไม่ได้เป็นเพียง ผู้ซื้ออาวุธอีกต่อไป แต่เริ่มมีการวิจัยพัฒนาและผลิตยุทโธปกรณ์เองมากขึ้นไม่ว่า จะเป็นยานเกราะ First Win ปืนเล็กยาวปืนใหญ่บางส่วน และโดรนซึ่งการพึ่งพาตนเองนี้ไม่เพียง แต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายแต่ยังสร้างงานสร้างองค์ความรู้ และเสริมสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีให้กับประเทศในระยะยาวการมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และหลากหลายไม่เพียงแค่เป็นการ เสริมสร้างความมั่นคงของชาติเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความน่าเชื่อถือ และสถานะของไทยในภูมิภาคช่วยในการถ่วงดุลอำนาจ และรักษาผลประโยชน์ของชาติในเวทีระหว่างประเทศได้เป็นอะย่างดีในแง่ของเศรษฐกิจการจัดซื้อ และพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์มีส่วนในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม ภายในประเทศสร้างงาน และถ่ายทอดเทคโนโลยี แต่ก็ต้องมีการบริหารจัดการงบประมาณอย่างรอบคอบ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และไม่เป็นภาระแก่ประชาชนมากเกินไปมองไปข้างหน้าอนาคตของยุทโธปกรณ์ไทย จะต้องก้าวให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจะได้เห็นการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ระบบสงครามไซเบอร์ และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการรบยุคใหม่การลดการพึ่งพาต่างชาติอีและการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยตนเองจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน และการเลือกสรรอาวุธที่เหมาะสมกับภัยคุกคามในอนาคต จะเป็นความท้าทายที่กองทัพไทยต้องเผชิญ และปรับตัวอยู่เสมอสรุปแล้วแสนยานุภาพของกองทัพไทย ที่เราได้เห็นกันในวันนี้ ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่แต่กำลังพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อ ให้มั่นใจว่าประเทศไทยของเราจะยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง และปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างเต็มภาคภูมิหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับกองทัพไทยมากขึ้นนะครับหากชอบเอ เนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดข้อมูลที่น่าสนใจในตอนต่อไปวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ